อัปเดตนะคะ อัปเดต ตอนนี้น่าจะสักประมาณสักเกือบเกือบเดือนแล้วนะคะ ที่เราปลูกถั่วฝักยาวไว้นะคะ แต่จำไม่ได้จริงๆเลยว่า เพราะว่าจำได้ว่าลงคลิปครั้งแรกตอนที่ลงไว้ น่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วนะ มาถึงวันนี้นะ ทุกคนเห็นความเจริญเติบโตไหม นี่ อันนี้เราซูมระยะเข้ามาใกล้นิดนึงนะ อ่าโอเค ถ้าไม่ซูมนะ อ่ะ อันนี้คือระยะปกตินะ มันก็จะอยู่ไกลใช่ไหมพอดีเราอยากให้ทุกคนเห็นว่า ตอนนี้มันสูงขึ้นมาประมาณเยอะมากแล้วนะคะ มันเลื้อยไปจนถึงยอดเอ่อไม้ที่เราไปปักไว้ จริงๆอ่ะถ้าเรายิ่งทำร้านให้มันสูงนะคะ แล้วก็ทำเอ่อให้มันเลื้อยสูงเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีเวลาที่มันออกฝัก ฝักมันก็จะห้อยลงมาสวยงาม แต่ถ้าเกิดไปทำเตี้ยๆอย่างเงี้ย ไม่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีมันออกฝักฝักอาจจะงอหงิกไม่สวยเนาะ อืม เดี๋ยวต้องหาวิธีเพราะว่ามันหาไม้ยากนะคะ เราไม่ต้องการที่จะต้องไปซื้อไม้ลวกมาเพิ่มนะคะ แต่ว่ากิ่งไม้มันไม่มีไง ก็เลยทำตามมีตามเกิดนะ อย่างที่บอก แค่มันขึ้นแค่นี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราซูมไม่เห็นทุกคนเห็นดอกมันไหม นี่ นี่คือผลผลิตของความภูมิใจ เห็นไหมคะ มันออกดอกแล้ว ถ้ามันออกดอกเนี่ย แสดงว่าสักพักเดี๋ยวมันก็จะต้องออกฝัก เท่าที่เรามองเห็นนะ คือตอนนี้มันเจริญเติบโตดีมากนะคะ ดูแลปกติเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าโชคดีมากกว่าที่บริเวณตรงจุดนั้นน่ะ มันเป็นดินที่ เอ่อ บางทีเขาเอาปักป่องอะ เอ่อ โยนโยนขึ้นมาใช่ไหมคะ บนตลิ่ง มันเกิดการทับถมอะ มันก็เลยกลายไปปุ๋ยให้กับดินไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีทุกจุดนะ เพราะเคยปลูกขยับไปตรงจุดตรงเห็นไหมคะ ทางด้านพื้นที่ว่างอะ ตรงนั้นนะปลูกไม่ค่อยขึ้นนะคะ แต่ตรงเนี้ยเคยปลูกขึ้น เราก็เลยลุยลงถั่วฝักยาวเฉพาะตรงบริเวณตรงนี้แค่จุดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ทำเกษตรเนอะ ทำมั่วๆ ก็อาจจะได้ฝักถั่วกินได้นะ เดี๋ยวลองมารอลุ้นกันนะคะ เนี่ย ถ้าอย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามันออกฝักแล้วเราได้กินเนี่ยโห ก็ถือว่า <laughs> ประสบความสำเร็จในการปลูกถั่วแล้วนะคะ อ่า ปลูกกินเองค่ะ อย่าไปซีเรียสมันมาก ไม่ได้เอาดีเอาเด่นที่จะทำขายเลยนะคะ เพราะว่า แค่เราปลูกกินในครัวเรือนนะคะ ก็ พูดง่ายถ้ามันออกเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็กินได้ไปสักระยะนะถั่วเนี่ย อืม คิดว่าคงไม่ทำร้านเพิ่มแล้วนะคะ ปล่อยให้มันเลื้อยไปละกัน เราอยากรู้ด้วยแหละว่าถ้าเกิดว่ามัน จุดไหนที่มันเลื้อยสูงได้จะเป็นยังไง และจุดไหนถ้าเกิดเราไม่ทำร้านเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะเคยเห็นใน อินเทอร์เน็ตนะคะ เห็นที่เขาปลูกถั่ว เขาปล่อยให้มันเลื้อยลงไปกับพื้นเลยก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าออกไปเจอไม้ยาวๆ ก็จะเอามาอีกสักสองอันแล้วก็มาปัก เพราะว่าบริเวณตรงนั้นอะเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยทุกคน นี่เห็นไหมเห็นนิ้วปะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ มันน่าจะปักไม้ได้อีกประมาณสักสองอัน อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เห็นถั่วฝักยาวฝักแรกกันเมื่อไหร่นะคะอ่าเห็นดอกอ่ะให้เห็นดอกอีกทีหนึ่ง เห็นดอกไหมนี่ ออกดอกแล้ว เห็นไหมสีม่วงม่วง อ่า โอเคค่ะสำหรับคนที่ทำเกษตรนะคะทำแบบมั่วๆนะคะ ไม่ต้องมีวิธีการนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าการปลูกผักเนี่ย มันจะว่าง่ายมันก็ง่ายจะว่ายากมันก็ยากนะ เราว่ามันอยู่ที่หลายๆอย่างประกอบกันนะนะคะ แต่อันนี้โชคดีที่เพี้ยมันไม่มาลงด้วยไง ถ้าเพี้ยมาลงจบข่าวเลยนะคะเนี่ยไม่ได้กินหรอก แต่อันนี้ก็อย่าเพิ่งนอนใจนะคะ ว่ามันจะโตนะ รอจนกว่ามันจะออกฝักอะ่ะ เดี๋ยวออกฝักเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันอีกที เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ